สวัสดีค่ะ จากช่องอาริยาคราฟ for you นะคะ วันนี้เราจะมาถักหมวกนะคะ ลายนี้ ลายนี้เราเคยถักไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะถักแบบรุ่นใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะถักเป็น ก็พอดีอะค่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะใช้ไหมพรมไหมพรมนะคะ เป็นสีพายนะคะ ยี่ห้อนี้เลย ถ้าใครอยากได้ไหมพรมเหมือนเรานะคะ ลิงก์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ จะมีลิงก์ ลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ใต้คลิป จะมีลิงก์ จะมีลิงก์ไหมพรมตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็น สี่พลายนะคะ ก็คือ ยี่สิบทับสี่ เบอร์ ยี่สิบทับสี่ นะคะ เป็นอะคริลิกนะคะ เข็มเนี่ย ถ้าเป็น knitting นะคะ จะใช้ที่ สองจุดห้า ถึง สาม มิลนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ เราจะใช้ สี่ มิลนะคะ เราจะใช้เข็ม สี่ มิล นี่นะคะ เพื่อให้ ตัวหมวกนะคะ เส้นเดียวนะคะ เราใช้เส้นเดียว นี่นะคะ จะได้มีความยืดหยุ่น ยืดยืดหยุ่นสูงนะคะ จะยืดออกได้ มากกว่า มากกว่าที่เราใช้สองเส้น แล้วก็ใช้เข็มเล็กลงนะคะ ก็จะทำให้หมวกเล็กลงด้วยนะคะ อันนี้เราก็ ไหมพรมนะคะ เราใช้ทั้งหมดสองกลุ่มนะคะ ก็คือจากกลุ่มนิดๆนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แต่ว่าอันนี้เรา ม้วนหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะคะ มัน เก้าสิบ กรัมนะคะ เก้าสิบ กรัมนะคะ เราก็เลยต้องใช้สอง สองกลุ่มนะคะ ก็ถ้าใครสนใจไหมพรมนะคะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับลายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ สำหรับหมวกใบนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ ถ้าเราไม่ดึงให้ยืดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซน ก็คือ สี่สิบแปด สี่สิบแปด เซนนะคะ แต่ว่าเราใช้เข็มที่หัวใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อให้ยืดออกได้เราก็จะดึงลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ ยืดแล้วก็จะได้ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบสี่ เซนนะคะ สามสิบสี่ เซนคูณสองก็ หกสิบแปด เซนนะคะ ก็คือถ้าเราใช้ ไหมพรมตัวนี้นะคะ ไหมพรมตัวนี้นะคะ ที่ ที่เราใช้นี้นะคะ แล้วก็เข็ม สี่มิลนะคะ เข็ม สี่มิล แล้วก็ใช้ไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะได้ขนาดประมาณนี้ แล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่นก็คือถ้ารอบ รอบศีรษะนะคะ ประมาณ ประมาณอยู่ที่ อยู่ที่ สี่สิบแป ด สี่สิบแปด นะคะ ถึง หกสิบแปด นะคะ ก็จะใส่ได้ ใส่ได้ คือ หกสิบแปด ก็อาจจะรัดนิดนึง สักประมาณ ห้าสิบ ปกติ ปกติรอบหัวคนก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ประมาณนี้นะคะ ก็บางคนถ้าอ้วนหน่อยก็อาจจะ ก็อาจจะโตกว่านั้น ก็ เอ่อ สำหรับใบนี้นะคะ น่าจะครอบคลุมนะคะ ได้หลาย ได้ ได้ ได้ตั้งแต่คนผอมถึงคนอ้วนเลยค่ะ คิดว่านะคะ ต้องลองดูนะคะ คนอ้วนต้องลองใส่ดูนะคะ ถักแล้วลองใส่ดูนะคะ แต่ว่าเท่าที่เราใส่นะคะ เราก็อ้วนอยู่นะ แล้วก็ ก็ใส่ได้นะคะ ประมาณนี้ใส่สบายนะคะ อันนี้คือลายนี้นะคะ ลายนี้ เอ่อ เราตั้ง ตั้ง ตั้ง ตั้งรหัสลายไว้นะคะ คือ R R A R S หก นะคะ นี่นะคะ เป็นลายนี้ ไหมพรมตัวนี้ แล้วก็เข็มเบอร์นี้ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เราจะเริ่มต้นที่ทำไหมนะคะ ผูกไหมนะคะ ให้เป็นวงกลม ให้เป็นห่วง แบบนี้ เริ่มต้นที่ โซ่ห้านะคะ มองเห็นไหม โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาที่โซ่ห่วงแรกนะคะ เพื่อให้ หลักนี้เป็นวงกลมนะคะ อันนี้คือเราจะเรียกว่าแถวที่หนึ่งนะคะ ของธรรมดามาแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เป็นวงกลมนะคะ ตรงนี้มีรูอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าแถวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ ที่ในวงกลมค่ะ พอสองคอในวงกลมนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งแล้วก็ แบบนี้ อันนี้คือพอสองคอนะคะ หนึ่งหลัก หนึ่งหลักก่อน ค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราจะพอสองคอนะคะ ทั้งหมดยี่สิบหลัก โดยไม่รวม ไม่รวมหลักโซ่นะคะ พอสองคอใน ในวงกลม ทั้งหมดยี่สิบหลัก นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้ค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ โดยไม่รวมหลักโซ่นะคะ ยี่สิบ หลักแบบนี้ วนไปเลยนะคะ จนครบ ยี่สิบ หลัก แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแล้วก็ต่อแถวที่สามกันค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สองนะคะ เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ เราจะจบแถวที่สองนะคะ ด้วยการเชื่อมต่อนะคะ ก็คือควักธรรมดาที่ห่วงโซ่ห่วงบนสุดของหลักโซ่หลักนี้นะคะ ห่วงบนสุดเลยนะคะ ของหลักหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่สองได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ โซ่ห้านะคะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่หนึ่งค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่หนึ่งหลักเดิมหลักเดียวกันนะคะ นี่นะคะ คล้องจากด้านหลัง หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ คล้องจากด้านหน้า และคล้องจากด้านหลังนะคะ ที่หลักเดียวกัน ต่อไปค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สองค่ะ หนึ่งหลัก พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่สองหลักเดิมนะคะ หลักเดียวกันค่ะ ได้แบบนี้ ต่อไปหลักที่สามก็จะเหมือนกันนะคะ หลักที่สามที่สี่ที่ห้าจนไปถึงหลักที่ยี่สิบ เราจะถักแบบนี้นะคะ ก็คือพอสองคอนะคะ คล้องจากด้านหน้าหนึ่งหลัก แล้วก็คล้องจากด้านหลังนะคะ หนึ่งหลักแบบนี้ วนไปจนครบนะคะ ยี่สิบ หลักนะคะ มาถึงหลักนี้หลักสุดท้าย หลักที่ยี่สิบนะคะ หลักสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สี่กันค่ะ สำหรับแถวที่สามนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สามนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้ เราก็จะเชื่อมต่อนะคะ แถวที่สามนะคะ หลักสุดท้ายของแถวที่สามนะคะ เข้ากับ หลักแรกของแถวที่สาม คือ เอ่อ ห่วงโซ่ห่วงด้านบนสุดของหลักโซ่นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่เราจะเริ่มต้นที่โซ่สาม เอ้ย โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ โซ่ห้าเสร็จ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งเนี่ยเป็นเราจะคล้องจากด้านหน้าของแถวที่แถวที่สองนะคะ แถวที่สามเราจะคล้องจากด้านหน้าแถวที่สอง แถวที่สี่เราก็จะคล้องจากด้านหน้านะคะ เหมือนเหมือนแถวที่สาม เพียงแต่ว่าแถวที่สี่เราจะคล้องจากด้านหน้าที่หลักเดียวกันนะคะ สองหลักนะคะ อันนี้คือเราก็จะพอสองคอนะคะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่หนึ่งนะคะ สองหลักค่ะ อันนี้หนึ่งหลักแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หลักที่สอง คล้องจากด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ หลักเดิมหลักเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้หนึ่งหลัก นี้หลักที่สอง คล้องจากด้านหน้า ได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้คือหลักที่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ หลักที่สอง พอสองคอค่ะ หลักที่สองเนี่ย ของแถวที่สามเราคล้องจากด้านหลังอยู่นะคะ แถวที่สี่นะคะ เราก็จะคล้องจากด้านหลังเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะคล้องจากด้านหลังทั้งหมดสองหลักที่หลักเดียวกันค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หลักที่สามนะคะ หลักที่สามเนี่ย แถวที่แถวที่สามแล้วก็คล้องจากด้านหน้านะคะ แถวที่สี่เราก็จะพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าสองหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ อันนี้หนึ่งหลักแล้ว ต่อไปหลักที่สองค่ะ พอสองคอนะคะ อีกหนึ่งหลักนะคะ ที่หลักที่สามหลักเดิมหลักเดียวกัน ได้แบบนี้ค่ะ หลักที่สี่นะคะ พอสองคอคล้องจากด้านหลังนะคะ สองหลักค่ะ ที่ หลักเดียวกัน หนึ่งค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลักถัดไปนะคะ เราก็จะถักพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าสองหลักค่ะ แล้วก็หลักถัดไปก็พอสองคอคล้องจากด้านหลังสองหลักค่ะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ จนครบแถวนะคะ แถวที่สี่นะคะ จะมาถึงหลักนี้นะคะ หลักสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่ห้ากันนะคะ สำหรับแถวที่สี่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สี่นะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ค่ะ เราจะจบแถวที่สี่นะคะ ด้วยควักธรรมดาบน หลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ ห่วงบนสุดนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้เชื่อมต่อติด ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แบบนี้นะคะ ควักธรรมดาเสร็จจะได้แบบนี้ เชื่อมต่อแถวที่สี่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ เราจะจับหลัก เราจะจับเวลาเราถักโซ่นะคะ เราจะจับตรงนี้ไว้ เราจะจิกตรงนี้ไว้เพื่อให้โซ่มันเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่หนึ่งและหลักที่สอง พอสองคอนะคะ คล้องจากด้านหลังหลักที่หนึ่ง หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังนะคะ หลักที่สองค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอสองค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ หลักที่สาม หนึ่งหลัก พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สี่ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่ห้า คือจะสลับกันนะคะ กับหลักที่สี่ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่หก ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปหลักที่เจ็ดเราก็จะพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้านะคะ คือจะสลับกันกับจากแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่เราคล้องจากด้านหลัง แถวที่ห้าเราจะคล้องจากด้านหน้านะคะ พอสองคอ คล้องจากด้านหน้าหลักที่แปด เราจะถักแบบนี้นะคะ คล้องจากด้านหน้าสองหลัก คล้องจากด้านหลังสองหลักนะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ จนครบแถวนะคะ แถวที่ห้านะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนถึงหลักสุดท้ายหลักนี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่หกกันนะคะ สำหรับแถวที่ห้าก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ห้านะคะ เรามาถึงจุดสุดท้ายนะคะ ของแถวที่ห้า ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถึงจุดสุดท้ายของแถวที่ห้าจะได้แบบนี้ เราจะเชื่อมต่อแถวที่ห้านะคะ ควักธรรมดาบนหลักที่เป็นหลักโซ่หลักสุดท้ายหลักแรกหลักบนสุดนะคะ ของหลักโซ่ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงระหว่างหลักที่หนึ่งกับหลักโซ่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ จบแถวที่ห้าแล้วนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่หกนะคะ แถวที่หกเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่หนึ่ง พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่ หลักที่สอง ได้แบบนี้นะคะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ เมื่อกี้พูดผิดหรือเปล่า ไม่เนาะ <laughs> หลักที่หนึ่งกับหลักที่สองนะคะ คล้องจากด้านหลัง หลักที่สามกับหลักที่สี่นะคะ คล้องจากด้านหน้านะคะ สำหรับแถวที่หกนะคะ จะเหมือนแถวที่ห้าเป๊ะเลยนะคะ แถวที่ห้าคล้องจากด้านหน้า แถวที่หกก็จะคล้องจากด้านหน้านะคะ ต่อไปค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหลังนะคะ หลักที่ห้า พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่หก พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้า หลักที่เจ็ด พอสองคอคล้องจากด้านหน้า หลักที่แปด ได้แบบนี้นะคะ แถวที่หกนะคะ ได้แบบนี้ ก็คือเราจะถัก ตามแถวที่ห้าไปเลยนะคะ แถวที่ห้าเราคล้องจากด้านหน้า เราก็จะคล้องจากด้านหน้า แถวที่แถวที่ห้าเราคล้องจากด้านหลัง แถวที่หกก็จะคล้องจากด้านหลังเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็น คล้องจากด้านหน้าสอง คล้องจากด้านหลังสอง สลับกันไปแบบนี้นะคะ จนครบแถวนะคะ จนมาถึงหลักนี้นะคะ หลักสุดท้ายคือหลักนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่เจ็ดกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับแถวที่หกนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ วนไปเลยนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่หกนะคะ เรามาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ของแถวที่หกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อนะคะ หลักสุดท้ายเข้ากับหลักที่เป็นหลักโซ่เนี่ยนะคะ หลักแรก เราจะเชื่อมต่อเข้าที่ ด้านบนนะคะ ของหลักโซ่นะคะ ตรงนี้ พอกธรรมดานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นแถวที่เจ็ดนะคะ ห้า หก เจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่เจ็ด ค่ะ แถวที่เจ็ดนะคะ เราก็จะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พอสองคอค่ะ แถวที่เจ็ดเราจะพอสองคอคล้องจากด้านหน้านะคะ หลักที่หนึ่ง พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สองค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่สาม พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังหลักที่สี่ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่ห้า พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่หก สำหรับหลักที่เจ็ดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ซึ่งหลักที่เจ็ดนะคะ จะเหมือนหลักที่ห้านะคะ หลักที่เจ็ด ยังไม่เหมือนนะคะ หลักที่เจ็ดนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลักที่เจ็ด อันนี้ห้าหก ห้าหก เป็นด้านหลัง เจ็ด แปด เป็นด้านหน้านะคะ ค่ะ หลักที่เจ็ดนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ หลักที่เจ็ดเนี่ยจะคล้องจากด้านหน้าสลับกับหลักที่หกนะคะ หลักที่หกเราคล้องจากด้านหลังนะคะ หลักที่เจ็ดเราจะคล้องจากด้านหน้านะคะ พอเราคล้องเริ่มคล้องจากด้านหน้าเสร็จหลักถัดไปนะคะ เราก็คล้องจากด้านหลังนะคะ สองหลักนะคะ แล้วก็หลักถัดไปอีกสองหลักเราก็จะคล้องจากด้านหน้านะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ คล้องจากด้านหลังสองหลัก คล้องจากด้านหน้าสองหลักนะคะ สลับกันไปแบบนี้จนครบแถวนะคะ จนมาถึงหลักนี้นะคะ หลักสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่แปดกันอีกทีนึงค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของแถวที่เจ็ดตรงนี้นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อแถวที่เจ็ดนะคะ โดยการควักธรรมดาค่ะ ที่บนหลัก หลักโซ่นะคะ ห่วงโซ่ห่วงแรกของหลักโซ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ควักธรรมดามานะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปเป็นแถวที่แปดนะคะ แถวที่แปดเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ แถวที่แปดจะเหมือนกับแถวที่เจ็ดนะคะ คือพอสองคอคล้องจากด้านหน้าหนึ่งหลัก หลักที่หนึ่ง พอสองคอคล้องจากด้านหน้า หลักที่สอง หนึ่งหลัก เหมือนแถวที่เจ็ดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลัง หลักที่สี่ หลักที่สามค่ะ หนึ่งหลัก พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลัง หลักที่สี่ค่ะ หนึ่งหลัก พอสองคอคล้องจากด้านหน้า หลักที่ห้าค่ะ หนึ่งหลัก พอสองคอคล้องจากด้านหน้า หลักที่หกค่ะ หนึ่งหลัก ได้แบบนี้นะคะ แถวที่เจ็ดผ่านไปเราก็จะได้แบบนี้ อ๋อแถวที่แปดแถวที่แปดนะคะ อันนี้คือแถวที่แปดนะคะ เราได้แบบนี้นะคะ แถวที่แปดเราจะถักเหมือนแถวที่เจ็ดเดะเลยนะคะ ก็คือคล้องจากด้านหน้าก็คล้องจากด้านหน้า คล้องจากด้านหลังก็คล้องจากด้านหลังนะคะ แล้วก็จะถักคล้องจากด้านหน้าสองหลัก คล้องจากด้านหลังสองหลักแบบนี้นะคะ สลับกันไปนะคะ จนครบแถวเลยนะคะ แถวที่แปดนะคะ คือมาถึงหลักนี้หลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็เราก็เชื่อมต่อนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แถวที่เก้านะคะ ตอนนี้นะคะ แถวที่เก้าจะเหมือนแถวที่ห้านะคะ แถวที่เก้า แถวต่อไปนะคะ คือแถวที่เก้าคลิปนี้นะคะอ๋อไม่ใช่ อ่า ตอนนี้นะคะเราจะถัก ให้ดู ถึงแถวที่แปดนะคะ แล้วต่อไปแถวที่เก้านะคะ ให้ย้อนกลับไปดูแถวที่ห้านะคะเก้าจะเหมือนกับห้านะคะเก้าเหมือนกับห้า สิบเหมือนหกนะคะ สิบเอ็ดเหมือนเจ็ดนะคะสิบสองนะคะจะเหมือนแถวที่แปดนะคะ แถวที่สิบสามนะคะ ให้วนกลับมาดูแถวที่ห้านะคะห้า หก เจ็ด แปดนะคะห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เราจะถักทั้งหมดสิบหกแถวนะคะ แถวที่แถวที่เก้านะคะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็พอแถวที่สิบสามให้วนกลับดูแถวที่ห้านะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แถวที่สิบหกจะเหมือนแถวที่แปดเดะเลยนะคะ แถวที่สิบห้าก็จะเหมือนแถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่สิบสี่จะเหมือนแถวที่หกนะคะ แถวที่สิบสามจะเหมือนแถวที่ห้านะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนถึงแถวที่หกนะคะห้า หก เจ็ด แปดนะคะเก้านี่ก็เหมือนห้านะคะ เริ่มห้าใหม่นะคะ แถวที่เก้าเราจะเริ่มแถวที่ห้าใหม่ เหมือนแถวที่ห้านะคะห้า หก เจ็ด แปด เราถักไปอีกสอง สองช่วงค่ะ สองรอบค่ะ สองช่วงลายค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดสิบหกแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิป <laughs> ไม่ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อแถวที่เจ็ดกัน แถวที่สิบเจ็ดกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ ถักแถวที่ห้า หก เจ็ด แปด ไปจนถึงแถวที่สิบหกนะคะ ไปจนถึงแถวที่สิบหกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สิบเจ็ดกันต่ออีกทีนึงค่ะ สำหรับ แถวที่แปดนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ